วิภาวี เปิดใจหลัง ฮุนไดย้ำแค้นเปปเปอร์แบงค์ สื่อเกาหลีเตือนให้ระวังหนึ่งสิ่ง วันที่ 24 พฤศจิกายน 2566 ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล 2023-24 รอบ 2 ซึ่งฮุนไดฮิลสเตรทของมดวิภาวีสีทองเอาชนะกวางจูเปปเปอร์แบงค์ไปแบบสุดมัน 3-0 เซต 25 22 25-18 และ 25 21 เก็บเพิ่มเป็น 20 คะแนนขยับรั้งรองจ่าฝูง หลังจบเกมมดวิภาวีสีทองหัวเสาวอลเลย์บอลหญิงไทยเปิดเผยว่านี่คือผลที่ได้มาเพราะเราช่วยเหลือกันจียุนเป็นน้องที่ดีมากแต่บางครั้งเธอก็สูญเสียความมั่นใจฉันก็มักจะปลอบโยนและให้ความมั่นใจกับเธอเสมอว่าเธอทำได้ ความแตกต่างที่ใหญ่ที่สุดระหว่างเกาหลีกับไทยคือสภาพอากาศถึงนี่จะไม่ใช่ครั้งแรกที่ฉันเห็นหิมะแต่มันก็ดีที่ได้เห็นหิมะเป็นครั้งแรกในเกาหลี หลังจากนั้นสื่อข่าวชาวเกาหลีได้ยกตัวอย่างนักกีฬาที่เล่นหิมะจนเป็นหวัดเพื่อเตือนวิภาวีให้รักษาสุขภาพให้ดีโดยระบุว่าชายเฟยฉางจากฮุนไดแคปิตอลก็สนุกกับการดูหิมะเช่นกันแต่ก็เป็นหวัดระวังเป็นหวัดซึ่งวิภาวีก็พยักหน้าด้วยสีหน้าจริงจัง โปรแกรมต่อไปฮุนไดฮิลสเตรทมีคิวพบกับ GS Caltex ในวันที่ 26 พฤศจิกายน 2566 เวลา 14 นาฬิกา